สวัสดียามมื้อแลงค่ำๆจ้า บางยายสิพาเอาอันพ่อตา เอาขี้ดินมาใส่อันนี้ห่างพี่น้อง
เอาหยังมาใส่
เอาขี้ดินมาใส่อัน อิหยังขอเขาเอิ้น
ทั้งกิโลเหรอ
ทั้งกิโลห่างพี่น้อง
เอามาใส่เฮ็ดหยังนี่
เอามาใส่สิปลูกของพี่น้อง
ปลูกหยัง
สิว่าคิดว่าสิเอาผักหอมมาใส่พี่น้องเอ้ย ยายสิแต่งดินก็
ไม่ไปเอาดินมาใส่
อู้เอาดินมาแต่ถือไว้ตัวน่ะ ของ
อ๋อไอ้
ของเฮา
กองดินกองนั่นนะ
บานที่เอาตัวนี้ห้อยนาพี่น้อง
เอาหยังห้อยนะ
เอาขี้ดินอันมันปลูกนี่มันจังบ่แน่น
ฮะ
ขี้ดินกะ
ดินปลูกหยังวะ
ขี้ดินกะ ดินกาดอันดอกไม้
อ๋อเอาห้อยเฮ็ดหยังแม่
ดิน อันมันจังดินบ่แน่นหนาเอาห้อยหนามันพี่น้อง นี่ม่อนนี่เอาอันนี้นี่
เอ้า ไม่เอาห้อยหนักดินมันก็แน่นให้เก่าตัวข้างล่าง
นี่ก็อยู่แต่ว่าหากมันบ่ลงไปลึกเลยลูกเห็นบ่นี่
อ๋อหากไอ้หอมมันลงไปเลิก
เออนี่เห็นบ่อันทึกๆมันบ่แน่น
นะ
นี่หอมมันงามแม่เอาขี้ดินตัวนี้ใส่เห็นบ่ เอาขี้ดินปลูกใส่น้ำ
อ๋อ งามแล้วบ่นี่หอมแม่
งามแล้ว
นี่บ่คือเอิ้นงาม
เอ้ยงามมันเลยจำหอมเลยน่ะ
งามบ่
อืม
งามต้องต้นใหญ่ๆดิ
เออพี่น้อง ยายสิปลูกหอมซี่ลองเบิ่งพี่น้อง
หอมสิ
พี่ทศ ยายบ้านยอมแพ้เด้อจ้ายายสิปลูกหอมซี่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อแล้วพี่น้องเดี๋ยวได้ไปเอาหอมซี่มาใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไหนหอมสิแม่
โอ้ยทั้งงานพุ่น
เอานี่ถือไป
โอ้ยบ่ไรมือลำ <laughs> มือลำมือลำ
แม่เบิ่งโต๊ะแม่เอาหยังไปวางแม่เสื้อผ้านั่น ผมจะอัพลง YouTube พร้อมนี่ แม่นหกแม่
เอาใส่พี่น้องเกลือโอ้ใหญ่ละเอียดหลาย
ไหน
10 บาทพี่น้อง
ไหนโชว์ดิโชว์กล้องมาที่ล่ะ
ลูกม้าสิออก
นี่บอกเขาเอิ้นเม็ดมันบ่นี่
นี่ล่ะเม็ดผักชี
มันก็มีเม็ดนำ หอมซี่มีเม็ดนำบ่
เออ
เอ้า
กาหอมซี่กาเม็ดตัวลูก
เอ้าหอมมีเม็ดนำบ่ผมเพิ่งรู้ไว้นี่
หอมซี่หอมซี่ซี่จีนเหรอผักชีจีน
เอ้า เหรอ โอ้ไอตัวใบ
นี่นี่สิบอกนี่นี่
น้อยๆนั่นบ่แม่
แม่เอามาอันเห็นบ่เห็นมันเกิดมา
อ๋อใบแบบนี้หอมซี่เพิ่น อ๋อผมหอมซี่ว่ะ อ๋อตัวนี้เวลามันใหญ่แล้วมันจะมีดอกแม่นบ่
เอ้ยบ่มีดอกแล้วนี่
เอามันเอาเม็ดไม่ใส่
มันเถามามันจังแก่อีดีมันจังมีดอก นี่เห็นบ่
อ๋อเหรอ เดี๋ยวผมบ่รู้ว่ะ
เออ บ่ฮู้ น้ำแม่มันมั่ง
นี่ครับหอมซี่ ผมบ่รู้หอมซี่
เด้อพี่น้อง ยายสิกาลองเบิ่ง
อ๋อเม็ดหวานหวานหวานเนาะ
แม่น มีวานๆเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
ยายบ่ย่อยายบ่ย้อนย่อมอยู่ สิเอาจนมันได้ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาให้หนาเลยพี่น้อง ก็สิดกเอาบาด
โอ้ แม่นะสีมันก็ดีใช่ปะสีมันก็สวยจ้ะ
มันเอือบยาตัวลูก
อ๋อมันเคลือบ
เอือบยา
เคลือบยาอย่าง
ยากัน แมลง
อ๋อเวลาปลูกแมลงจังบ่กินบ่เจาะแม่นบ่ หมดจังบ่หาม
ใส่10 บาทได้พี่น้องในมัน10 บาท
10 บาทไปเนี่ย
10 บาทเออบาท
ฝนตกแล้วแม่
เด้อพี่น้องเอานี่ใส่อีกบาทกบ
โอ้ฝนตกแล้วครับ
กบกับพี่น้องเอ้ย
เอาดินปลูกถมอีกบ่บัดนี้
แม่นเอาดินปลูกถมอีก
อ๋อเวลามันแย้มก็จะทะลุขึ้นจากดินปลูกแม่นบ่
แม่นมันต้องบ่
มันบ่มันบ่หนาบ่แน่น
แน่น แม่นที่ดินเฮามันแน่นพี่น้อง
อ๋อต้องใส่ดินปลูก
เลยสิใส่ดินปลูกลองเบิ่ง
ไม่ฮู้อยู่ว่าดินปลูกเขาผสมหยังแหน่
ก็ผสม ดินอิหยังแล้วเนี่ย กาบักพร้าวบักเผือ พี่น้องก็ทุกคนนะ
สีขาวหมดทุกคน ฝนตกแล้วครับผม
สุดยอด ไม่ถือพ้นพี่น้องเอา ยายกาจะใส่เอาให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ฮะ
เอาใส่โฮมหยัง ไม่ถือฝนพี่น้อง
เป็นหยังคือบ่ถือฝน
ยายกาใส่ผ้าสแลมจะเอาบ่ถือตั้งฝ่าฝนพี่น้อง
อ๋อนี่ผ่าแสลมบางห่างครับ <laughs> เมืองเนี่ย หูยังปังยังแปงอยู่
อันนี้มันเป็น โรงเพาะซ้ำพี่น้อง จบแล้วจ้าคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ่จบ
บ่จบจังได๋ฝนตกเนี่ย ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
บ่จบเว้ยบ่ยอม
ขอบคุณค่ะ โอ้ไปเอาน้ำมาหดก่อนนั่น พี่น้อง ลงไปข้างไปอยู่ในสวน แบบสมัยใหม่ค่ะ
น้ำแม่งก็สกปรกแท้
น้ำ โอ้น้ำไปน้ำ
ฮะ
กินโอ้น้ำเย็น น้ำโคตร น้ำเย็น ไป
ไปใส่
เมื่อตัวฝนตก
เอา เอาแม่
ฮะ
เอาแม่
เอาอย่าง
เอานี่
ฮะ
เอา
เอาอย่าง
เอานี่
เรื่องเปลือก
ไอ้มาล้างมือแล้ว
เอาเลย เปลือก
เอ้ยไปล้างมือดิล่ะ
เฮ็ดหยัง
น้ำพุ้นน่ะ
ล้างมือยัง
เอาก็เทื่อเอาตัว โอ้ยขบวนพูดมันไหลแห้งคุณแม่ข้างนอก
เปียกว่า ยังไงตากฝนจ้าตากฝนกลน้ำออกจากป่าดอกไม้พี่น้อง แม่พี่น้อง ฝนเฮาตกซุมื้อพี่น้องเอ้ยดอกไม้กำลังสิแตกหน่อย ต้องสิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ตกเช้าตกเย็น
แม่บอกดังๆบ่ได้ยินแน่
ตกเช้าตกแลงนะพี่น้องเอ้ยฝนมาจะใส่ น้ำสิท่วมป่าดอกไม้แล้วพี่น้อง อยู่บ่ไงแล้วคนคล้องน้ำ
ไปบอกเราเขาคุมแน่น่ะ
ไงเขาห่มเด้อเป็นหวัดเด้อ โอ้ย เดี๋ยวล่ะ น้ำมันบ่ไหลพี่น้องเอ้ย มันสิตายน้ำแล้วพูดอ่ะ ฝนกระตก ถ้าอยู่กระนำบ่ได้ท่วมเลยพี่น้องเอ้ยมันสิท่วมมันนี่ล่ะ ก็ยังจะได้ไปใส่หม่องมันนี่ล่ะ
ไปก็บ่ได้
ไปพอแล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนั่นเองด้วยจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อ